วันนี้พามาเที่ยวกันที่งาน World กะเพราค่ะ มหกรรมกะเพราเขย่าโลกที่คนรักกะเพราต้องห้ามพลาดนะคะ ภายในงานรวมตัวร้านกะเพราชื่อดังที่รสชาติจัดจ้านอยู่ที่นี่แล้ว แต่อย่าเพิ่งเบื่อกะเพรากันนะคะ เพราะว่าด้านนอกก็มีอาหารหลากหลายประเภทให้เราได้เลือกชิมกันด้วยค่ะ แล้วเขาก็มีที่นั่งชิล feel เมืองนอก ให้นั่งกินข้าวสวยๆอยู่ริมคลองผดุงกรุงเกษมด้วยนะคะ แดด5โมงประเทศไทยสวยขนาดนี้ ร้อนแค่ไหนก็ต้องสู้กันหน่อยนะสาว กลับมาด้านในกันต่อค่ะ โซนกะเพราก็ damage แรงมาก ก็เล่นรวมตัวร้านกะเพราไว้ขนาดนี้ โชว์ลีลาแกว่งตะหลิวเคาะกระทะ ผัดพริกพร้อมกันทุกร้านก็เล่นแสบจมูกกันทั้งลูกค้าและแม่ค้าไปเลยค่ะ งานนี้เขาจัดกันถึง4ทุ่มเลยนะคะ ใครอยากหาแสงมาที่นี่เลยค่ะ เลเซอร์แยงตาเพียบ มาถึงไฮไลท์ไฮใจของเรา มีพี่โตศักดิ์สิทธิ์มาร้องเพลงปิดงานให้ด้วย แล้วคืนนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานแล้วนะคะ แอบกระซิบบอก วันนี้มีคอนเสิร์ตพาราดอกด้วยนะคะ ขออนุญาตไปเปิดบูธก่อนนะคะ ลูกค้าตามแล้วค่ะ